กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ขั้นตอนนี้นะครับอาจารย์ นะครับขั้นตอนนี้อาจารย์ธนิพัฒน์ก็ทำครอบ ครอบแม่พิมพ์นะครับผมครับ ก็ผสม เรซินกับ ผงฟางค่ำ ผงหินนะครับอาจารย์ ครับผม ผงทันค่ำผงฟางค่ำผงหิน นั่นแหละครับ ก็ คือ เป็นซิลิโคนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วอาจารย์ก็ ผสม เรซินนะครับผมผสมเรซิน นะฮะ เรซินก็จะประกอบด้วยเรซินแล้วก็ ผงหิน แล้วก็ตัวเร่งตัวเร่งนู้นครับตัวเร่งผสม แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวเร่งนะครับ ตัวเร่งเรซินให้ให้แห้งนะครับ แต่อันนี้อาจารย์ผสมแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์เป็นนินจาครับ ต้อง safety ครับอาจารย์บอกต้อง ใส่แว่นกัน ไอระเหยของเรซินนะฮะเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เข้าดวงตานะครับ แล้วก็ใส่ผ้าแมสนะครับ เพราะว่ากลิ่นเขาจะฉุนนะครับ อาจารย์ผมขี้อายครับ บอกผมแล้วก็ให้ผมพูด <laughs> เพื่อนไม่ยอมพูดเอง อาจารย์ผมนะครับ บ้านก็มีนะครับรถก็มีนะครับแต่ยังไม่มีแม่บ้านนะครับ <laughs> อาจารย์ครับอันนี้เราต้องต้องใส่ใยแก้วด้วยไหมครับผม
ใส่
อ๋อครับผม
ผมเดี๋ยวมึงก็ต้องไปมาหู้ไหม
นี่อาจารย์กำลัง
ทางนี้สั่น
เอาใยแก้ว
ปึ๊บ
นะฮะ
มันเขาต้องกินร่องอ้อย
ลงครอบแม่พิมพ์นะครับผม
มันเขาต้องกินร่องอ้อย
ครับ
มันเป็นฝามันสมมติว่ามันไป
เรซิน
ไปอิสระ
ที่
มันจะไม่เป็น
ผสม เอามาโปะใยแก้วนี่ไม่ใส่ผงหินนะครับผม คือก่อนหน้านี้อาจารย์ ผสม ก่อนหน้านี้อาจารย์ผสม เรซินกับผงหินนะฮะ อพอเซตตัวแล้ว อาจารย์ก็ ผสมเรซิน
มันลงหู
เอามาโปะทับใยแก้วนะครับผม ก็คืออันนี้นะครับผม พอเขาเริ่มเซตตัวแล้วนี่ อาจารย์ก็นำเรซินที่ผสม กับตัวเร่งเฉยๆนะฮะเอามาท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 าสักหน่อย แล้วก็โปะด้วย ใยแก้วนะครับผม
มาทางนี้ก็ มาตัวสอง อืม มันก็มีมือนะเราก็ตั้งที่ขาย
ตัวนี้ครอบแม่พิมพ์
ถ้าวันไหนก็ได้
ก็คือ รอง แผ่นซิลิโคนที่เราทำ แม่พิมพ์นะฮะ เพื่อความแข็งแรงนะครับ
อ๋อลงมาเลย
เพื่อ
ที่มันอยู่เยอะ
รองแม่พิมพ์เวลาเราหล่อ จะได้ไม่ ไม่เคลื่อนไม่เบี้ยวอะไรประมาณนี้ครับผม ทำไมถึงต้องใช้เรซินกับใยแก้วนะครับ เพราะว่าถ้า ใช้ ถ้าใช้เรซินกับใยแก้วเขาเขาแข็งแข็งแรงมากนะครับเขาทนทานใช้งานได้นานนะครับผม อาจารย์บอกว่า เรซินกับใยแก้วผสมกันแล้วกลายเป็น ไฟเบอร์กลาส อย่าอย่างซีนหน้าพิหาร อันไฟซางกะเป็นซางไป <laughs> ภาพพื้นหลัง เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับอย่างสวยครับผมครับ คลิปคลิปหน้านะครับก็จะดูอาจารย์ เพื่อน ทำ
มันมาลงหู
อาจารย์พอนี้เซตตัวแล้วอาจารย์ก็จะ พลิก กลับมาแล้วก็ทาซิลิโคนอีกด้านหนึ่งนะครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างครับผมครับ ก็เป็นช่องใหม่นะครับผมก็พยายามทำหลากหลายนะฮะ ถ้าอันนี้เสร็จแล้วนี่ ก็จะ ดูอาจารย์เพื่อนหล่อนะครับหล่อให้เป็นหัวกวางแบบสมบูรณ์แบบนะครับก็ฝากติดตามกันนะครับผม กับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ